ลูกหลานที่รัก และบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท วันนี้ก็ขอมาพบกันในเรื่องราวของมโหสถ ตอนนี้เป็นตอนมโหสถเลือกคู่ ในตอนก่อนมายับยั้งอยู่ ตอนที่มโหสถได้เดินทางไปแล้วก็คิดในใจว่า หญิงสาวคนนี้งามไม่ใช่เล่น ลักษณะทุกอย่างของนางก็แสดงว่าเป็นคนมีสิริมงคล หากนางยังไม่มีสามี ก็คู่ควรกับเราอย่างยิ่ง นี่สำหรับคนมีปัญญากับคนมีปัญญามาพบกัน ฝ่ายนางมรบริมโหสถบัณฑิต ก็คิดแต่ในใจว่าชายคนนี้ท่าทางเป็นสง่า ลักษณะทั่วไปแสดงว่าเป็นคนมีปัญญาและก็มีบุญ ถ้าหากเขายังไม่มีปัญญาก็ควรที่เราจะแต่งงานกับเราอย่างยิ่ง อ้าว ต่างคนต่างยักอยากจะแต่งงานกันมันก็ชนกัน เป็นนั้นว่าไฟกับน้ำมันถ้าเจอกันเข้ามาก็ลุกกันละคราวนี้ลูกหลานที่รัก แต่ว่าคู่วิวานี่เขามีการสอบกันนะ ไม่ใช่จะมาอยู่ๆก็มาแต่งงานกันเฉยๆคู่นี้เขาสนุก ลูกหลานเขาฟังต่อไป ทั้งสองมีความคิดเห็นตรงกัน หากว่าจะได้สนทนากันก็คงจะถูกใจกันเป็นแน่ แต่ว่าใครจะเป็นคนเริ่มก่อน ตอนนี้ชักยุ่ง ตามธรรมดาก็ต้องเป็นเรื่องของฝ่ายชายเริ่มก่อน ดังนั้นมโหสถจึงคิดจะถามนางให้รู้แน่ว่า นางมีสามีแล้วหรือยัง แต่ว่าควรจะถามด้วยการใช้ใบ แน่ลูกหลานฟังให้ดีนะ ตอนนี้การคุยด้วยกันวิธีใช้ใบ เพื่อจะดูชาวและปัญญาของนางด้วยเออ ดูที่คนมีปัญญาเนี่ยเขาต้องการปัญญานะ ความจริงสามีปัญญาถ้าใครโง่คันตะคนมันจะกลุ้มใจตายเพราะมีความเห็นไม่เท่ากัน แล้วมโหสถก็ยืนอยู่ห่างๆทำมือออกไปหมายความว่าเจ้ามีเจ้าของแล้วหรือยัง เขาทำยังไงนะกำมืออ๋อกำมือออกไป แล้วกำมือแล้วก็ยื่นออกไป เป็นการตีความหมายว่าเจ้ามีสามีแล้วหรือยัง นั่นแน่ กำมือนี่หมายอยู่ในกำมือของใครนะ เขาจับเอาไว้แล้วหรือยังเขาตีความไม่ตีมาความหมายว่าอย่างนั้น แต่ว่าถ้าสมัยนี้ใครกำมือชูดีไม่ดีชวนเขาคิดว่าชวนชกกันมันก็จะยุ่ง สำหรับนางอมรรู้ความหมาย จึงได้แบมือออกไป หมายความว่าเวลานี้ยังว่างอยู่เจ้าค่ะหัวใจยังว่าง มโหสถได้ทราบความนั้นแล้วจึงเดินเข้าไปใกล้ เข้าไปใกล้หน่อยนึงก็ถามว่าขอโทษ เธอชื่อว่าอะไรจ๊ะ นางอมรไม่บอกตรงๆกลับพูดเป็นปริศนาว่า สิ่งที่ดิฉันไม่มีในอดีต ในอนาคตและปัจจุบัน นั่นแหละเป็นชื่อของดิฉันเจ้าค่ะ ลูกหลานที่รัก มีไหม สิ่งที่ไม่มีในอดีตในอนาคตและปัจจุบันเป็นชื่อของเขา ถ้าลูกหลานโดนเขาแบบนี้ยังงงติ้วนะจ๊ะ มโหสถคิดอยู่สักประเดี๋ยวหนึ่งก็ทราบว่า ความไม่ตายเป็นสิ่งที่ไม่มีในโลก ฉะนั้นชื่อของเธอต้องชื่ออมร อมรนี่ครับแปลว่าไม่ตาย เห็นไหม ว่าที่พูดอย่างนี้ขอย้อนนิดนะจ๊ะ สิ่งที่ไม่มีในอดีตคือที่ล่วงมาแล้ว แล้วก็ในการต่อไปคืออนาคตและปัจจุบัน ขึ้นชื่อว่าคนและสัตว์ที่เกิดมาในโลกที่ชื่อว่าไม่ตายนะไม่มี แต่ชื่อสิ่งนั้นเป็นชื่อของเธอหมายความว่าเธอชื่อว่าอมร นางอมรยังได้ตอบว่าถูกแล้วจ้ะที่มโหสถก็ถามว่าเธอชื่ออมรใช่ไหมล่ะ นางอมรก็ตอบว่าถูกแล้วจ้ะ มโหสถจึงได้ถามว่าเธอจะนำข้าวต้มไปให้ใครจ๊ะ นางอมรก็ตอบว่าดิฉันจะนำไปให้บิดาปุพพเทวาเจ้าค่ะเอาละสิ นี่เขาเล่นปัญญากันนะ นางอมรตอบว่าฉันจะนำไปให้ บุรพเทวาเทวดา นะ บุรพเทวดาจ้ะ เขาว่าอย่างนั้นชักงง เทวดาที่ไหนนะ หลานลูกหลานคิดเห็นไหมจ๊ะคิดเห็นค่อยฟังนะ สำหรับมโหสถจึงได้ว่าบิดามารดาของชี มีมโหสถมีความรู้สึกมาเป็นคนมีปัญญานะ เขาก็มีความรู้สึกในใจว่าขึ้นชื่อว่าบิดาก็ดีมารดาก็ดี ชื่อว่าเป็นบุรพเทวดา หมายความว่าเป็นผู้ประเสริฐในการก่อนคือเป็นผู้ให้ชีวิต เทวดานี้ก็เป็นประเสริฐ บุรพะในว่าการก่อนเป็นผู้ให้ชีวิตก่อนใครถือว่าท่านดีที่สุด ก่อนกับความดีของอื่นใดทั้งหมด ครูบาอาจารย์ที่มาสอนเราเนี่ยดีทีหลังจะไปดูถูกท่านว่าไม่ดีนะจ๊ะท่านดี แต่ว่าพ่อแม่ละดีก่อนคนอื่นเพราะเป็นผู้ให้ชีวิต นี่การที่เธอนำข้าวต้มไปให้บิดาการให้ข้าวต้มไปนี้ก็คงจะไปให้บิดาของเธอ นางมรก็ตอบว่าถูกแล้วจ้ะ มโหสถจึงถามว่าบิดาของเธอกำลังทำงานอะไรอยู่จ๊ะ นางมรก็ตอบว่าบิดาของฉันกำลังทำสิ่งหนึ่ง โดยส่วนสองเฮ้ฟังตอบสิ ดีไหมลูกหลานที่รัก เขาเล่นปัญญากัน นี่ดีไม่ดีมายืนคุยพ่อหิวข้าวตาย เขาตอบว่าบิดาของฉันกำลังทำสิ่งหนึ่งโดยส่วนสองจ้ะ ถ้าแม่สดก็คิดว่าไอ้การทำสิ่งหนึ่งโดยส่วนสอง ก็ได้แก่การไถนา ไถไปรอยเดียว ดินแยกกันเป็นสองข้างบิดาของเธอกำลังไถนาใช่ไหมจ๊ะ นามอนตอบว่าถูกตอบว่าถูกแล้วจ้ะ มโหสถ จึงได้ถามว่าบิดาของเธอไถนาอยู่ที่ไหนจ๊ะ นี่ความจริงลูกหลานฟังแล้วก็จำไปนะเอาไว้เล่นกันสนุกสนุก เรียกว่าไว้คุยกันกับเพื่อนสนุกสนุก นามอนยังได้ตอบว่าชนทั้งหลายไปที่ใด ครั้งเดียวแล้วก็ไม่กลับมาอีก บิดาของฉันไปไถนาที่นั่นจ้ะ เอาละสิ ท่านมโหสถ จึงได้คิดว่าอ๋อรู้แล้วรู้แล้ว นี่ได้กล่าวว่าในที่ที่คุณไปครั้งเดียวแล้วไม่กลับมาก็คือป่าช้า ถ้าอย่างนั้นบิดาของเธอคงไปไถนาใกล้ๆป่าช้าใช่ไหมจ๊ะ ให้ป่าช้านะลูกหลานที่รัก คนไปครั้งเดียวแล้วไม่กลับก็คือคนตาย คนที่ยังไม่ตายไม่มีใครเขาอยากอยู่ในป่าช้า ตอนนี้คนที่ตายแล้วเข้าไปป่าช้ามันก็ไม่กลับมาบ้านอีกเขาฝังแล้วก็เผาที่นั่น นี่ท่านมโหสถที่นี่ถามว่า บิดาของเธอนะไถนาอยู่ใกล้ๆป่าช้าใช่ไหมจ๊ะ นางสาวอมรก็ตอบว่าใช่ถูกแล้วจ้ะ ท่านมโหสถจึงกล่าวว่าวันนี้เธอจะกลับหรือไม่กลับ ดู ฟังคณะลูกหลานที่รักตอนนี้สนุกมากเขาพูดกันดี นางมรเนี่ยกล่าวว่าถ้าฉัน ถ้ามาดิฉันจะไม่กลับ ถ้าไม่มาดิฉันจะกลับ คิดออกว่าลูกหลานที่รัก เขาตอบว่าถ้ามาดิฉันยังไม่กลับ ถ้าไม่มาดิฉันจะกลับ นี่หมายความว่ายังไง นึกออกไหม ถ้านึกไม่ออกก็ฟังต่อไป ท่านมโหสถจึงได้กล่าวว่าบิดาของเธอ ถ้าจะไถนาใกล้แม่น้ำนะมั้ง เมื่อน้ำมาหลากมาเธอก็ยังไม่กลับ ถ้าเมื่อน้ำไม่หลากมาเธอก็จะกลับ อันนี้ถูกไหมจ๊ะ นางมอนก็กลับแล้วก็ตอบว่าถูกแล้วจ้ะ คำว่าน้ำหลากก็หมายน้ำมาแรง น้ำมันจะเข้านามันจะท่วมต้นข้าวก็ต้องช่วยบิดามารดาปิดน้ำถ้าน้ำยังไม่หลากมาไปให้ข้าวเสร็จก็กลับได้ เมื่อโต้ตอบกันพอสมควร นางมอนเชิญมโหสถว่า เชิญรับประทานข้าวต้มสิจ๊ะ อ่าแน่เอ๊ะ ฉันจะไม่นึกถึงพ่อซะแล้วสิ เอ๊ะเรื่องความรักนี่มันยุ่งนะมันยุ่งจริงๆถ้ามโหสถคิดว่าถ้าปฏิเสธก็จะเสียมัญญาต จึงรับว่าดีสิจ๊ะฉันกำลังหิวอยู่ทีเดียว นางมอนจึงเอาหม้อข้าวต้มวางลง แล้วก็ล้างชามเสียก่อน เอาตักข้าวต้ม ตักข้าวต้มใส่ในชาม เอาน้ำใส่ในภาชนะมาวางไว้ให้มโหสถล้างมือ แล้วคนเมื่อข้าวต้มล้างมือเสียก่อนแล้วคนเมื่อข้าวต้มไอ้คำว่าคนกวนนะกวนวนไปวนมาคนข้าวต้ม แล้วก็ตักข้าวต้มใส่ชามที่ล้างสะอาดแล้วจนเต็ม มีน้ำมาก แต่ว่ามีเนื้อข้าวต้มน้อย เขาเล่นปัญญากันนะ ไม่ได้ให้กินเฉยๆนะก็สอบปัญญากัน น้ำเยอะแต่เนื้อข้าวต้มนิดเดียว มโหสถรับประทานข้าวต้มจนอิ่มแล้วก็บ้วนปาก แล้วก็พูดกับนางว่าฉันอยากจะไปเรือนของเธอ เธอจะบอกทางให้ฉันไปให้ฉันด้วยนะว่าบ้านของเธอนะอยู่ที่ไหน นางอมรได้บอก ไปว่าได้บอกไปว่าบ้านของเธอ เอาก็แล้วกันว่านางอมรได้บอกทางไปบ้านของเธอกับมโหสถ เมื่อบอกแล้วจึงนำข้าวต้มข้าวต้มไปส่งบิดา สำหรับมโหสถเดินทางมุ่งหน้าไปที่เรือนของนางบอก เมื่อถึงแล้วจึงขึ้นไปบนเรือน มารดาของนางอมรเฝ้าบ้านอยู่แต่เพียงคนเดียว นะเอาสิ เห็นชายแปลกหน้ามาจึงเชิญให้นั่งแล้วก็ถามว่า รับประทานอาหารแล้วหรือยังเธอ พระมโหสถก็ตอบว่าฉันรับประทานข้าวต้มจากนางอมรไปหน่อยหนึ่งแล้วเจ้าค่ะ ไม่ใช่เจ้าค่ะนะจ้าเฉยๆมารดาของนางอมรรู้ทีว่าชายคนนี้ เขาจะมาต้องการลูกสาวเราเป็นแน่ แต่นางก็ยังไม่พูดอะไรคงนั่งนิ่งอยู่ มโหสถเมื่อมองดูทั่วไปภายในเรือนก็ทราบว่าแต่คนนี้เข็นใจ เลยถามว่ามีผ้าเก่าๆที่ต้องการจะเย็บหรือจะชุนไหม ฉันเป็นช่างชุนผ้าจ้ะ มารดาของนางอมรก็ตอบว่าผ้าน่ะมี แต่ว่าค่าจ้างไม่มีที่จ้ะ ที่บ้านนี้เป็นคนจน จะหาผ้าจะหาค่าจ้างที่ไหนหาค่าจ้างไม่ได้จะกินเข้าไปยังไม่ค่อยจะมีเลย ท่านมโหสถจึงบอกว่าฉันไม่ต้องการค่าจ้างดอกแม่ แต่ว่าฉันจะทำให้เฉยๆทำเปล่าๆมารดาของนางอมรนำผ้าเก่าๆมาให้มโหสถชุน มโหสถทำได้คล่องแคล่วมากประเดี๋ยวเดียวก็เสร็จด้วยความชำนาญ ตามธรรมดาว่าผู้มีบุญแล้วก็มีปัญญา จะทำอะไรก็เสร็จง่ายมโหสถได้บอกแก่นางมรว่า แม่จงประกาศให้คนนำผ้ามาจ้างฉันชุนที่นี่เถิดจ้ะ มารดาของนางมรได้บอกไปตามตามชาวบ้านให้นำผ้าเก่าๆมาให้มาจ้างชุน ชาวบ้านก็พากันนำผ้ามาจ้างมโหสถชุน เย็บเป็นจำนวนมากมโหสถก็ทำได้รวดเร็วและปราณีตในวันเดียวได้ค่าจ้าง ถึงพันกหาปณะคือหนึ่งพันตำลึง มารดาของนางมรได้หุงอาหารให้มโหสถรับประทาน นางมรกลับ จากส่งข้าวต้มให้แก่บิดา เอามัดฟืนทูลศีรษะแล้วก็เดียดใบไม้มาด้วย ส่วนบิดากลับมาภายหลัง นางปรนปฏิบัติบิดามารดาบังเกิดเกล้าด้วยความเอาใจใส่เป็นอย่างดี นี่แต่คนดีเนี่ยเขามีความกตัญญูรู้คุณบิดามารดาลูกหลานที่รัก จงจำตัวอย่างนางมรไว้ สำหรับมโหสถได้สังเกตอาการกิริยาของนางอยู่สองสามวัน ก็รู้สึกพอใจมาก แต่เพื่อทดลองดูนางอีกไปวันหนึ่งมโหสถได้พูดว่าอมรจ๋า เธอช่วยเอาข้าวสารครึ่งทนาน ต้มข้าวต้ม ทำขนม หุงข้าวสวยให้ฉันได้เถิดเจ้าค่ะแน่ นี่เขาลองบรรยานะลูกหลานที่รัก คิดออกไหมข้าวสารเพียงเครื่องเดินนาน แล้วต้มข้าวต้มด้วยแล้วก็หุงข้าวสวยด้วยแล้วก็ทำขนมด้วยเขาต้องการจะกินตามนั้น นางมอนก็รับว่าจ้าฉันจะทำให้ แล้วก็นางก็เอาข้าวมา ตำเลือกเอาข้าวสาร ที่เป็นตัวไม่หักมากนัก เอามาต้มข้าวต้ม เอาข้าวกลางๆนะที่หักมากไม่หักมาก ที่มีเม็ดหักบางส่วนมาหุงเป็นข้าวสวย เอาปลายข้าว ที่ละเอียดที่เล็กๆข้าวสาร เกือบจะป่นมาทำขนม เสร็จแล้วก็ทำกับข้าวสำหรับอ่า เสร็จแล้วก็ทำกับข้าวสำหรับข้าวต้ม แล้วก็กับข้าวสำหรับข้าวสวย ยกข้าวต้มไปให้มโหสถก่อน มโหสถรับประทานข้าวต้มแล้ว พอข้าวต้มถึงปาก จึงทดลองนางอมร จึงคายข้าวต้มแล้วยังพูดว่านี่อะไรกันนี่ เธอทำข้าวให้เสียเปล่าๆไม่รู้จักต้มข้าวเลยนี่ นี่ ถ้าเล่นกันแบบนี้ถ้าเวลานี้นางก็ตีกัน นางมรไม่ได้ถือไม่ได้ถือโกรธคือว่าเขาพูดมโหสถมาพูดแบบนั้นนางมรก็ไม่โกรธ เพราะเป็นการเล่นปัญญากัน นี่นี่พูดว่าถ้าข้าวต้มไม่อร่อย ก็ขอรับทานขนม แล้วนางก็ยกขนมส่งให้ มโหสถก็ทำท่าท่าเดิมว่าขนมไม่อร่อย นางมรก็พูดว่าถ้าขนมไม่อร่อยก็รับประทานข้าวสวยเถิดแล้วก็ยกข้าวสวยส่งให้ คราวนี้มโหสถทำเครื่องจัด ขยำข้าวทั้งสามรวมกันแล้วแล้วเลงทั่วตัวของนางมรตั้งแต่ที่สระ ไล่ให้นางมรไปยืนอยู่ที่ประตู นางมรก็ไม่โกรธ พอไปยืนที่ประตูตามคำสั่งของมโหสถด้วยกิริยาอ่อนน้อม นี่ความจริงเขาเล่นปัญญากันถ้าเวลานี้ก็น่ากลัวไม่ได้เจี๊ยะแล้วดีไม่ดีถ้าเป็นสตรีนักกีฬาพอมวยปากคอแตกหมดเลยเนี่ย นี่ดูปัญญาเขานะจ๊ะลูกหลานที่รัก มโหสถเห็นนางไม่โกรธจึงเรียกกลับมา นางก็เดินกลับเข้ามา เข้ามาหามโหสถแล้วก็นั่งใกล้ๆเหมือนกับทารกที่ว่าง่าย ทารกก็แปลว่าเด็ก มโหสถเมื่อจะออกจากบ้านของตนได้มีผ้าสาดกไปด้วยไอ้ผ้าสาดกนี่เป็นผ้าที่มีราคาแพงมากมันมีสีแดง มีเศรษฐีกษัตริย์ทางใช้ มีผ้าสาดกเป็นหนึ่งผืนกับเงินหนึ่งพันกหาปณะ บรรจุไว้ในถุง จึงได้นำผ้าสาดกออกมาจากถุงมอบให้นางอมรและพูดว่า เธอจงไปอาบน้ำ แล้วก็นุ่งผ้าผืนนี้ขึ้นมา นางอมรก็ทำตามคำสั่ง แล้วมโหสถก็นำทรัพย์สองพันกหาปณะ คือที่เอามาจากบ้านหนึ่งพัน และที่ได้จากการจ้างชุนผ้าอีกหนึ่งพัน ให้แก่บิดามารดาของนางอมร แล้วก็พูดขอนางอมรกับบิดามารดาของนาง เมื่อบิดามารดาของนางอมรให้แล้วก็จะได้พานางอมรลาพ่อตาย้ายกลับไปบ้านของตน มโหสถได้ให้ร่มกับรองเท้ากับนางอมร แล้วก็พูดว่าจงกางร่มและก็สวมรองเท้า ตอนนี้เขาเล่นปัญหากันตลอดทางลูกหลานเขาใช้ปัญญากัน นางอมรรับของทั้งสองอย่างแล้วก็พากันเดินทางไปพอ พอถึงคราวที่มีแดดจ้า เห็นไหม ฟังให้ดีนะ นางอมรรับของทั้งสองอย่างคือรองเท้ากับร่ม แล้วก็พากันเดินทางไป เวลาที่มีแสงแดดจัด นางอมรก็หบร่มเสีย พอถึงตอนอะไร พอถึงที่ดอนนางอมรก็ถอดรองเท้าถือไป นี่หมายความว่าถึงแดดจัด แทนที่จะกางร่มกันแดดนางก็หบร่ม ถึงที่ที่ไม่มีน้ำเรียกว่าที่ดอน นางก็ไม่สวมรองเท้าเอารองเท้าถือไป พอถึงที่ลุ่มที่มีน้ำหรือมีแม่น้ำลำน้ำมองไม่เห็นนะไอ้น้ำมันท่วม ถึงที่มีน้ำนางก็สวมรองเท้าเดินไป มโหสถเห็นอาการของนางดังนั้นจึงได้ถามว่านี่ ทำไมเธอถึงทำแบบนั้นนะ ไอ้ที่ดินแข็งๆนะไม่ใส่รองเท้า พอลงน้ำแล้วก็ใส่รองเท้านี่มันหมายความว่ายังไงเธอนี่ไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขาเลยนี่ นางมอนก็ตอบว่าดิฉันมองเห็นเครื่องกีดขวางเห็นไหม เวลาที่บนดอนน่ะดิฉันมองเห็นเครื่องกีดขวางที่มีหนาม เป็นต้นบนที่ดอนหมายว่าที่พื้นแห้ง จึงไม่ได้สวมรองเท้าในที่ดอน ด้วยว่าในที่ที่มีน้ำนี่ฉันไม่เห็นเนี่ยจะมีสัตว์ร้ายหรือจะมีหนาม จะมีแก้วมีอะไรก็ได้ มันอาจจะตำเท้าหรือกัดเท้าฉันฉะนั้นเวลาที่ฉันลงน้ำฉันจะใส่รองเท้าเพื่อเป็นการป้องกันสัตว์ หรือป้องกันป้องกันอันตรายจะเกิดกับเท้าของฉัน มโหสถได้ฟังก็พอใจคิดว่าหญิงคนนี้ฉลาดมาก แต่พอเข้าเขตป่า มีร่มไม้ นามอนก็กางร่มเดิน ที่แจ้งแจ้งแดดร้อนไม่กางพอมีร่มไม้ก็กางร่มเดิน มโหสถทีนี้นั้นยังถามว่าคนทั้งหลายเนี่ยเขากางร่มกันในที่แจ้งมีแดดจ้ามีแดดจัด แต่ว่าทำไมเธอจึงกลับมาหุบร่มในเวลาที่มีแดด แล้วก็มากางร่มในเวลาที่เข้าป่าทึบไม่มีแสงแดดมีต้นไม้ตั้งเยอะ นางมันก็ตอบว่าในกลางแจ้งดิฉันไม่เห็นว่าจะมีอะไรตกลงที่ศีรษะฉันได้นี่ มันโล่งๆฉันก็ไม่กางร่ม ส่วนในป่าทึบอาจจะมีไม้แห้งหรือว่าท่อนไม้ตกมาโดนศีรษะก็ได้ ดิฉันในกลางร่มกันหัวแตกเจ้าค่ะ สนุกดีนะ แล้วจะมีความพอใจในความฉลาดของนางยิ่งขึ้น เมื่อทั้งสองเดินทางเดินตามกันมาตามทาง มโหสถเห็นพุทรามีผลดกต้นหนึ่ง จึงเข้าไปนั่งพักใต้ต้นพุทรานั้น นางมอนเห็นพุทรามีผลดก จึงพูดว่านี่พี่จ๋า น้องอยากจะกินพุทราจ้ะ พี่ขึ้นไปเก็บให้น้องทีได้ไหมจ๊ะ มโหสถก็พูดว่าที่รักพี่เหนื่อยเหลือเกิน เห็นจะขึ้นไม่ไหวน้องก็ไปเก็บเองก็แล้วกันนะจ๊ะ นางมอนยังได้ปีนต้นพุทราขึ้นไปเลือกเก็บผลพุทรา นี่เขาลองบรรยากันนะ นี่ไม่ว่าอะไรทั้งหมดนะเขาทดสอบปัญญาเขาทันกันจริงๆเป็นคู่บุญบารมี มโหสถแหงนขึ้นไปข้างบนแล้วก็พูดว่าที่รักจ๋า เก็บมาพุทราแบ่งให้พี่บ้างนะจ๊ะ นางมอนก็คิดว่าจะทดลองไหวพริบของมโหสถ จึงถามว่าพี่ต้องการผลร้อนหรือต้องการผลเย็น อยากจะกินพุทราร้อนๆหรืออยากกินพุทราเย็นๆนะจ๊ะ มโหสถรู้ความหมายที่นางถามแต่ก็ทำเป็นไม่รู้ เพื่อทดลองนางจึงได้ตอบว่าพี่ต้องการผลพุทราร้อนๆจ้ะ มันมีที่ไหนพุทราร้อนๆนางมณีเก็บผลพุทราโยนลงไปที่พื้นดินแล้วก็พูดว่า พี่พุทราร้อนๆเชิญรับประทานเถิดเจ้าค่ะ มโหสถจึงเก็บพุทราขึ้นมาที่ตกอยู่ที่ดินแล้วก็มาเป่าเพราะมันมีฝุ่น เพื่อให้หมดฝุ่นแล้วก็รับทาน จับเคล็ดว่าพุทราร้อนตอนที่ต้องเป่า เห็นไหม ให้ของที่มันร้อนจะก่อนก็ต้องเป่าให้มันเย็นให้นี่เป่าฝุ่นเข้ามาด้วยความร้อน เมื่อจะทดลองนางอีกจึงบอกว่าที่รัก พี่ต้องการผลพุทราเย็นๆเจ้า นางมอนก็เก็บผลพุทราโยนลงไปบนหญ้า มโหสถเก็บผลพุทรานั้นมารับประทานโดยไม่ต้องเป่า จึงจับเคล็ดได้ว่าพุทราเย็นโดยไม่ต้องเป่าไม่ต้องเป่า มโหสถนึกชมนางอมรว่าเป็นหญิงที่มีความฉลาดเหลือเกิน ทีนี้แล้วก็เรียกนางลงจากต้นพุทรา นางอมรลงมาจากต้นพุทราเอาหม้อน้ำไปตักน้ำมาให้มโหสถดื่ม และทั้งสองก็เดินทางต่อไปจนถึงพระนคร มโหสถให้นางอมรอยู่ที่เรือน คนเฝ้าประตู และแจ้งเรื่องราวให้แก่ภรรยาคนเฝ้าประตูทราบ หวังจะทดลองความซื่อสัตย์ของนาง แล้วก็ไปเรือนของตน มโหสถได้เรียกชายหนุ่มมาหลายคนแล้วก็แจ้งว่า เราพาหญิงสาวคนหนึ่งมาฝากไว้ที่บ้านคนเฝ้าประตู พวกท่านคนหนึ่งลองไปเกี่ยวดูหากนางยินดีด้วย ก็เอาทรัพย์หนึ่งพันกหาปณะนี้ให้นางไป แล้วมโหสถก็ให้ทรัพย์แก่ชายหนุ่มที่ไปก่อนหนึ่งพันกหาปณะแน่มีการลองอีกนะ ถ้าเวลานี้ก็ปังได้เลยทีนะ ชายหนุ่มคนนี้หนึ่งไปถึงที่นางอมรอยู่ แล้วก็พูดเกี่ยวประกอบกับทำท่าทางกลุ้มกลิ่มหวังจะให้นางเอออวยด้วย แต่ว่านางอมรไม่พึงปรารถนาคิดว่าชายที่มานี้ จะเปรียบเพียงเท่าละอองเท้าของมโหสถสามีของเราก็ไม่ได้ ชายผู้นั้นกลับบอกมาบอกกับมโหสถถึงความหมดความหวังในตัวของนาง เป็นว่าหมดทุนทางที่จะเกี่ยวเกี่ยวอะไรก็ไม่สำเร็จ ให้การเบ็ดเสร็จก็นี้นะดีไม่จ่ายเงินพันพันกระหำนะพันตำลึงให้กันนาถ้าจ่ายให้กันนานก็เจ๊งโปงกันตอนนี้แหละอะไรบรรดาลูกหลานที่รัก สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาที่แล้วกำลังสนุกนะตอนนี้เป็นตอนปัญญา หวังว่าบรรดาลูกหลานที่รักฟังแล้วก็คงจะไม่เสียเวลาฟังเปล่า สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและลูกหลานที่รักทุกคนสวัสดี